วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆเนี่ยมากินก๋วยเตี๋ยว5บาท
เขาว่าเส้นได้เยอะกว่าชามละ15 บาทในกรุงเทพอีก
พวกก๋วยเตี๋ยวเรือนะ
<chuckles>
ถ้า5บาทเยอะขนาดนี้ผมว่าไม่กี่ถ้วยก็อิ่มแล้ว สวัสดีครับผมกอฟฟี่ เพลินพุงครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆเนี่ยมากินก๋วยเตี๋ยว5บาท เป็นไง5บาทจริงๆถ้วยละ5บาทเฮ้ยปัจจุบันนี้ยังมีขายอยู่อีกเหรอถ้าย้อนกลับไปน่าจะสัก20ปีที่แล้วเนี่ยจะเชื่ออยู่
ในกรุงเทพไม่น่ามี
คือในกรุงเทพไม่มีแน่นอนก๋วยเตี๋ยวเรือแถวบ้านยัง15บาทนี่คำเดียวยังจะหมดเลยแต่วันนี้ผมจะพามากินก๋วยเตี๋ยว5บาทซึ่งมีหลากหลายมากอยู่แถวแถวชลบุรีไม่ใกล้ไม่ไกลมากชลบุรีก๋วยเตี๋ยว5บาท search Google Map มาเลยครับก๋วยเตี๋ยว5บาทป้าเตียงหลังวัดโบสถ์ไปเดี๋ยวเราไปดูเนี่ยว่าก๋วยเตี๋ยวของเขาจะเป็นอย่างไรและจะมีเมนูอะไรกันบ้าง
มีกระเพาะปลากับก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมคะ
มีจ้า เส้นเล็กเส้นใหญ่เส้นหมี่กระเพาะปลาหมูค่ะ
มีเส้นอะไรบ้างนะครับ
มีทุกเส้น
เส้นเล็ก
มีทุกเส้นเอาเส้น
ยกเว้นบะหมี่
อืม
บะหมี่ก็จะเป็นเส้น
อ๋อ
มาม่า
มาม่าจ้ะ
ผมเอาเป็นมาม่าหนึ่งแล้วก็
เลือกรสชาติเลยค่ะ
อ๋อก็คือเราต้องเลือกก่อนใช่ไหมครับ
เลือกเลย
เลือกได้เลย
จะเอาแบบไหน
อืม
มีพะโล้มีเย็นตาโฟหมูสับ
อ๋อมี
ช้างน้อยก็มี
ช้างน้อยของเด็กๆก็มีค่ะ
เออ อ๋อ
คนโตก็กินได้
ครับ
โอ้ถ้าคนนี้นี่กินหมดตะกร้าเลยนะคะป้า
<laughs>
เอารสอะไรคะ
เอาหมูสับก็ได้ครับแล้วก็ผมเอาเส้นเล็กหนึ่ง
ไม่เยอะ
เธอเอาอะไรอีก
ช้างน้อยสอง
อ่ะช้างน้อย
ลองกินดูก่อนไหม กินจะอิ่มนะก่อน
อันนี้มาขายมานานหรือยังครับ
ฮะ50 กว่าปีแล้วหนูพี่สาวนะพี่สาวเจ้าของร้านน่ะพี่สาวจนเสียไปแล้ว
อ๋อ ครับ
กระเพาะปลาอีกสอง
จ้ะคนเส้นหมี่นิดนึงไหมคะ
ได้
ในกระเพาะปลาค่ะมันจะอร่อยอันนี้ส่วนมากจะเด็กๆก็จะชอบสั่งทานค่ะเป็นรสข้าวโพด
อ่า ครับ
จะหอม อันนี้จะชามละ5 บาท
มาก๋วยเตี๋ยว5 บาทเราก็ต้องลองกิน5 บาท
ใช่ค่ะ
โอเคครับผมตอนนี้เราสั่งกันมา6ถ้วยก่อนซึ่งเยอะนะดูจาก6ถ้วยเยอะนี่ครับอันนี้คือขนาดก๋วยเตี๋ยว5บาทของเราเป็นเส้นเล็กครับผมอุ้ยหมูเยอะอยู่เป็นหมูบะช่อแล้วก็จะมีเลือด มาผมขอชิมก่อนชิมน้ำแบบ original เลย เอาแบบจืดๆตัวผมต้องปรุงแต่ถ้า5บาทเยอะขนาดนี้ผมว่าไม่กี่ถ้วยก็อิ่มละ ใส่น้ำตาลไปพริกสักนิด มาบ นี่ดูประมาณนี้ครับผมเส้น เยอะอยู่นะสำหรับผมมา5 บาทชิมชิมชิม รสชาติจะแบบว่าจะเจอจะกินได้ครับผมโอ้ว่าความคุ้มนี่โคตรคุ้ม ถ้าทางตากล้องจะหิวนะ ขับรถมาจากกรุงเทพไม่ได้กินอะไรเลยนะ
เก็บท้องไว้
เก็บทองไว้นี่ดูคำใหญ่ๆเลยโอ้โห ทำไมในกรุงเทพไม่มีอะไรอย่างเงี้ย
นี่ชาม5 บาทเธอกินกี่คำหมด
หลาคำดูคือเราคำนวณอะชาม5 บาทเรากินไม่ถึง10 ชามก็อิ่มนั่นเท่ากับว่าไม่ถึง50ป่ะ หมดแล้วผมชาม5 บาท ส่วนมาม่านี้10 บาทครับถ้าเป็นมาม่าเพราะเราต้องซื้อตัวมาม่าเองแล้วก็มันจะมีแบบหนึ่ง6 บาทก็คือตัวยำยำช้างน้อยนี่เป็นมาม่าคนก่อนโห กระถ้วยนึงอะ
หมายถึงมันอืดใช่ไหม
โห มาม่าอันนี้อร่อยเพราะว่ามันมีเครื่องมาม่าคือเหมือนเรากินมาม่าแล้วมันมีเครื่องแบบน้ำซุปหอมๆอ่ะมาม่ามันถือว่าใช้ได้เลยเบ
เขาว่ามันคุ้มนะ
คุ้มมากเนี่ยเรากินอ่ะเอาจริงไม่ถึง100ป่ะน่าจะอิ่มอันนี้กระเพาะปลา10 บาทครับผมจริงๆเขามี5 บาทด้วยดูจากไซส์แล้ว5 บาทเราน่าจะไม่อิ่มเราก็ต้อง10 บาทนี้นะครับผมมีหน่อไม้มีเลือดแล้วก็มีเส้นหมี่10 บาทก็จะมีไข่นกกระทาอย่างนี้ น้ำก็จะกลมกล่อมกลมกล่อมหน่อย เติมได้กันนิดได้กันหน่อยแล้วกัน ผมว่าถ้าใครอยู่แถวนี้มากินน่าจะโอเคเลยแหละด้วยงบประมาณเท่านี้ถ้าสมมติว่าคนกินไม่เยอะอ่ะ20 บาทก็จุกแล้ว ผมว่าใช้ได้นะอร่อยนะสำหรับผมอ่ะกระเพาะปลา อิ่มนี้เราน่าจะ50
เอาอันไหนก่อนดี
นี่3 ชามเหมือนกันมีอะไรนะอันนี้มาม่า
เอา อันนี้ช้างน้อย
อันยำช้างน้อยอันนี้เป็น5 บาทเส้นหมี่
5 บาทกิน5 บาทก่อน
แล้วนี้ไปเพาะปลาเหมือนกัน
ใช่
กินอะไรก่อน
เอา5 บาทก่อนขอชิมน้ำกันนะ อืมแบบเด็กๆกินไม่ต้องปรุงอะไรเงี้ยมันก็ออกจืดๆหน่อยแต่ให้อยากกินรสจัดก็ปรุงเพิ่ม แค่นี้พอ
ปรุงใส่พริกอย่างเดียวเหรอ
อืมมีใครกินเหมือนเขาไหมเวลาที่ปรุงก๋วยเตี๋ยวปรุงอะไรก็ใส่พริกอย่างเดียว
วิธีกินก๋วยเตี๋ยวของโบก็คือใส่ช้อนแล้วค่อยกิน
ทำไมอ่ะ
เอาของเขายกจากตะเกียบลูดเลยไง
อืม
เป็นไง
อร่อยเขาว่าเส้นได้เยอะกว่าชามละ15 บาทในกรุงเทพอีก
พวกก๋วยเตี๋ยวเรือนะก๋วยเตี๋ยวเรือตามคลองอะไรเงี้ยแบบ
<chuckles> อืมอันนั้นเส้นน้อยอ่ะ
13 บาท15 บาทเส้นน้อยกว่านี้จริง
อืม
นี่ดูดิเนี่ยตักแบบเนี่ยฟูๆอ่ะดูดิแบ่งกินนะ3 4 5 คำอยู่
ของเขาน่าจะเกิน
จริงเหรอ
5 คำอยู่
ถ้ากินเน้นๆก็มัน3 คำ4 คำแบบเน้นๆอ่ะจุกๆอ่ะ เลือด
อืม แต่หมูอร่อยนะ ยิ่งกินยิ่งเยอะอะเธอ
ยิ่งกินยิ่งรู้สึกว่ามันเริ่มเยอะคือตอนแรกอ่ะเรามองอ่ะมันดูแบบอุ้ยมันก็น้อยอ่ะ5
<chuckles> เยอะเนาะ
บาทแต่พอเรากินเข้าไปเรารู้สึกว่าเขาก็ให้เยอะเหมือนกันนะ
อืมแต่ละคำเต็มๆช้อนทั้งนั้นเลย <chuckles>
5 บาทเนี่ย เนี่ยเต็มจริงไม่ได้แบบกระมิดกระเมียนนะคือแบบกินจริงจังอ่ะ5
อืม
บาทดูดิ
คุ้มอยู่โอ้โฮ
คุ้มเลยแหละ
เกินคุ้มต้องเรียกว่าเกินคุ้ม เธอถ้าปกติเราไปซื้อมาม่าแยกอะค่ะมันก็ซองหนึ่งเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ซองละ5บาทแล้วเนาะซองละ6บาทเปล่า
6 บาทแล้ว
เท่ากับว่าถ้าชามหนึ่ง10บาทอะเราเพิ่มอีก4บาทเราก็
เนี่ยเราก็จะได้น้ำซุปได้หมู
ได้น้ำซุปได้หมูได้เลือด
ได้ผักได้เลือดมากินดูดิ
อืม
อันนี้เป็นช้างน้อยแบบรสชาติอะไรนะข้าวโพด
ข้าวโพด
ที่น่ากินนะ
หือ
น่ากินนะ โอ้โหเต็มปากเต็มคำว่ะ
อืมมาม่าอร่อย
มันเหมือนมันมีรสชาติเพิ่มเข้ามาจากเวลาเราปรุงมาม่าอะไรเงี้ย
แล้วเป็นน้ำซุปไง
ใช่
ปกติเราต้มน้ำเปล่า
อ๋อว่าปกติเราต้มมาม่าด้วยน้ำเปล่า
อืม
นี่ลองกินกระเพาะปลาดูเธอน่าจะชอบกระเพาะปลาน่ากินอยู่นะ
อืม อืมได้อยู่
คือรสชาติจะออกแบบว่ากลางๆอ่ะจืดๆเราก็ปรุงเอาเองเพราะเขามีเครื่องปรุงให้ปรุงแต่ละคนก็กินรสชาติไม่เหมือนกันไงดูเลือดดูเลือดไม่ใช่แบบเศษนะชิ้นสวยๆแล้วดิ
ค่ะ ใช่ อืม ไม่เคยกินถูกขนาดนี้เนาะ
เราไม่มีโอกาสได้กินอย่างนี้อยู่แล้วในกรุงเทพก๋วยเตี๋ยวถ้าเริ่มต้นก็40 50 40ยังหายากในปัจจุบันนะ <laughs> อันนี้คือแบบ5 บาทผมกินเนี่ยถ้าสำหรับตัวผมนะไอ้ก๋วยเตี๋ยวชาม5 บาทนะผมน่าจะกินประมาณ4 ชามเนี่ยน่าจะอยู่ท้องกำลังดีถ้ากินเอาอิ่มเลยน่าจะประมาณสัก6ซึ่ง6ก็30ทั้งหมดนี่ทั้งหมดกี่ชาม7 มี5อยู่
<chuckles>
1 2 3 4 45 45 57
57 บาท
57ก็เป็นน้ำด้วยก็เป็น77ค่ะ
77โอเคครับผม
77บาท 2คน
2คน
<laughs>
อิ่มแบบอิ่มมากค่ะ
ดูดิกินยับเลยว่ะ
อิ่ม
เนี่ยกินไม่หมดแล้วเนี่ยเธอ
หือ
มันก็อิ่มเลยด้วย
ไม่แล้วแบบเราแบบว่าเห็นอะชามละ5บาทไงเธออันนี้5อันนี้10อุ๊ยนิดเดียวนิดเดียวพอมานั่งกินแล้วแบบ นี่ก็เหลือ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  นิสัยไม่ดีนะอย่าทำตามนะคะเขาเรียกว่าอะไรอะปากใหญ่กว่าท้อง
<laughs> ปากใหญ่กระท้องไม่มันเช้าอยู่อ่ะไม่เช้าได้ไงตอน9 โมงคือเวลา9 โมงถ้าผมอยู่ในกรุงเทพเนี่ยตอนนี้ผมยังฝันอยู่นะยังหลับอยู่ <laughs> ยังไม่ตื่น <laughs> อ่ะเป็นยังไงกันบ้างครับผมก๋วยเตี๋ยว5 บาทเธอเป็นยังไงรู้สึกว่ายังไงบ้างบอกความรู้สึกหน่อย
เขาว่ามัน ถูกมากถูกที่สุดตั้งแต่เคยกิน
ตั้งแต่เกิดมาผมก็เพิ่งเคยกินที่มันถูกขนาดนี้คือเรากินเราสั่งไป7ชามรวมน้ำรวมอะไรก็70
ใช่ใช่
บาทคือแบบรวมน้ำแล้วนะ
คือพิเศษเต็มที่ก็คือ10 บาทถ้าอยู่กรุงเทพหรืออะไรอย่างเงี้ยค่าครองชีพอะไรมันก็สูงกว่านี้แบบตั้งกี่เท่าอ่ะ
ใช่ คืออันเนี้ยเขาก็บอกว่าเขาอยากเปิดแบบช่วยเพราะเขาบอกว่าก๋วยเตี๋ยวเนี่ยกำไรมันเยอะอยู่แล้วคือเขาเอากำไรนิดเดียวเขาอยากช่วยคนที่มีรายได้น้อยเนี่ยเพื่อแบบให้ค่าครองชีพมันต่ำให้เขาอยู่ได้ซึ่งผมว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยใครอยากมาลองชิมก็มาลองอุดหนุนกันได้ผมกับก๋วยเตี๋ยว5บาทป้าเตียง
อืม ยกครอบครัวกันมากินเลย
ไม่ถึง100เอากล้าพูดแล้วผมก็กินเยอะนะยัง70-80แบบถูกจริงๆ
แต่คุณป้าเขาน่ารักมากคือจุดประสงค์เขาอะเขาขาย5 บาทเพราะว่าค่าครองชีพแบบมันสูงใช่ไหมปัจจุบันเนี้ยค่าครองชีพมันสูงแต่ว่ารายได้ขั้นต่ำต่อวันอะสมมติ300อย่างเงี้ยค่าข้าวพ่อแม่ลูกรวมกันครอบครัวหนึ่งอะมันก็เยอะแล้ว
หมดแล้ว ใช
ใช่ยังไม่ทันทำอะไรเลยแค่ค่ากินค่าอะไรเงี้ยก็หมดแล้วเพราะฉะนั้น
่ ใช่
อันเนี้ย5 บาทอะกินทั้งครอบครัวก็ยังเหลือเงินเก็บอีกเยอะอะไรเงี้ย
ผมถือว่า สุดยอดจริงๆสุดยอดกับการเขาขาย5 บาทน่ารักมากแล้วเขา
เออน่ารักแบบน่ารักมากเลยอะ อืม
พูดคุยนะครับใครอยากลองมากินก็ลองมาอุดหนุนก็ได้นะผมคือขับรถมาจากกรุงเทพแล้วบึ่งมากินอ่ะ
อืม
คือแบบสุดยอดจริงๆแล้วคนก็มากันเยอะเขาบอกว่าขายดีผมแนะนำใครอยากมาลองก็มาลองกันได้ผมก๋วยเตี๋ยว5บาทสำหรับวันนี้ไปก่อนครับผมใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เพื่อนบุ๋มได้สรรหาร้านต่างๆนะใครไม่กดดูแล้วไม่กดนะเดี๋ยวจะตีเลยนะสำหรับวันนี้ไปก่อนครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับนี่บ้านอยู่นี่เหรอครับ
บ้านอยู่ข้างในตรงนี้
มากินก๋วยเตี๋ยวบ่อยไหม
กินบ่อย
อร่อยไหมก๋วยเตี๋ยว
อร่อย
มาใครจะถ่ายรูปตื่นยังเนี่ยเราอะ ทำไมหน้าเหมือนยังไม่ตื่นเลยมาถ่ายด้วยกันมา มามีขนมด้วยนี่เอาขนมไปก่อน มาสองคนเลยใช่ไหม1 2 3โอเคขอบคุณครับ